จี้เขาจี้เขา เห็นโซ่กระทะข่อยโซ่เตา จี้เขาพี่น้องเอ้ย บุ้ยไหม จี้เขาจี้เขา จี้เขาแล้วก็เพิ่งเจ้าของไล่สดแล้ว <laughs> อยู่บ้านเรา โอ้ยยุ่งคือหลายเถอะอีพ่อแม่เอ้ย ฮัลโหล
ซิซ่า
เออ
เราจะเอาอยู่ อัน ว่าจังอันแล้วเสียวอยู่แต่ว่าเราขอเป็นสิ้นเดือนกุมภาได้บ่วันที่หนึ่งมีนาวันที่สองมีนาเพราะว่าเงินเดือนเราเดือนนี้เราเบิกมาซื้องัวแล้ว
อิหยังเกาะขอบ่เข้าใจ
เนี่ยเป็นคนเดือนมันบ่ดี
บ่ไผเนี่ยเว้าถึงไผนี่
ว่าถึงว่าผู้สิซื้อน่ะลูกน้องตาก้อยคอยนั่น
ผู้เก่าน่ะบ่
แล้วสิ แล้วเออแล้วสิเอาอยู่แต่เราขอว่าสิ้นเดือนกุมภาจะขายได้บ่เพราะว่าเงินเงินเล่าน่ะมันสิออกวันที่หนึ่งมีนาเงินเดือนนี่น่ะเอาไปซื้องัวแล้วว่าซั่น
โอ้ยข้อยก็บ่รู้จักกับเจ้าของบ้านได้เป็นด้วยด้วยได้บ้านคัน
เจ้าก็ต้องเจ้าเป็นคนคุยเขาเจ้าบ่กล้าคุยเจ้าก็โทรแล้วก็ย่างไปคนสิคุยกับเมียละเบิ่ง
มันคุยคุยได้อยู่แต่ว่าคันเข้ามาซื้อน่ะเขาก็ขายอยู่แล้วล่ะพวกขายรถนี่
เออตัวนั้นก็เรื่องของเขาแต่ว่า
อืมแต่ว่าอันบอก
กับเราลง
บอกไว้นี่บอกได้อยู่
กับเราลง ยังยังเออเขาเจ้าลงเราลองเบิ่งของที่ตนเราก็ยังสองลูกบ่พอกัน
คัน บอกไม่รวยคอยคอย
เดี๋ยวนี้
ไม่รวยคอยอย่าบอกให้เด้อ
เออเออ
คันจะ คันอยากได้รถอีหลีนั่นโอนมามัดจำเขาเลย
เอา ยังก็
คันอยากได้อีหลีน่ะโอนมามัดจำเขาไว้รถ ได้แน่นอนคันมัดจำนะ
มาส่งเอาเงินข่อยนี่แล้วมา
อ้าว
บ่แล้วยังตัดเอาไว้อยู่เดี๋ยวนี้ก็หักเราสุมือเอา นะฮะ จำเงินละร้อยแล้วได้ไปได้ซ้ำได้ก็เอา
โอ้ยคันเงินเจ้าของมัดจำยาต่อยาต่อ แต่ว่า
บอกว่าได้นะ ผมว่าจะเป็นผู้มาเล่นพิซซ่าขอว่าพ่อไปทำแบบย่ายสอยได้แต่ว่าเขาซื้อซื้อเลี้ยงเงินตรงเป้งแต่ว่าตรงกับผู้อื่นแต่ว่าเขาปล่อยเนี่ยเลี้ยไปร้อยหนึ่งสองร้อยสามร้อยห้าร้อยแล้วกะว่าตัดอ้อยใส่หนีจังสนะที่ทราบ
อืม
แต่ว่าผัวเราน่ะเป็นคนซื้อ
เขาว่า
ดินกับผัวเราเราก็ตามถ้าสิเบิกเงินเนี่ยซอยน่ะ
เออเขาว่าเอาจังซี่ เขาจะบอกเขาให้มันบอกได้อยู่ดอก สิ้นเดือนกุมภากับเดือนหนึงซะว่าซ้ำเดือนหนึงนี่ล่ะ เดี๋ยวสิบอกว่า
เออ
รถนั่นมันจะเอาอยู่เดือนกุมภาเงินเพิ่นออกเดือนกุมภาว่าคัน
แต่ว่า
คันคันอยู่ก็สิซื้อคัน มีผู้ซื้อคันมีผู้ซื้อก็ขายไปโลดสิบอกเพิ่นจังซี่ล่ะ
เออ
บอกมันบ่ยากดอกเพราะว่ามันขายบ่ได้ดอกเพิ่นบ่ได้นะคันนอกจากเขาสิประกาศขายจังสิได้ขายคันข่อยบ่ลงขายเพิ่นก็บ่ได้ขาย
เจ้าก็เมตตาคนนั้นนั่นเราก็ว่ารักษาแน่นอนนะ จ๊ะ แนวแนวไป เจ้าบุญย้ำเจ้าบุญเกี้ยวมันไหลสายเดียวกันเนาะคันว่าลิ้นตูนกับมันก็ลิ้นถด เอาเจ้าสาลาที่จ้าแล้วแต่เจ้าโลดคุยได้ก็ได้บ่ได้ละก็แล้วมันบอนแม่ข่อยดอกมันน่ะ
มัน
บ่
มันมันบ่ยากดอกมันด้วยมันรถมันมีประจำมันมันมีเรื่อยอยู่รถน่ะ เอาคันเก่าน่ะบ่ละคันเก่าก็ยังยังอยู่เลยนั่นเพราะว่าเอาไว้หั่นเราบ่ต้องขายดอกว่าซั่น
เออ
คันเก่าน่ะมันก็ยังอยู่
เออ
อันว่า
ขั้นไหนยังเอาขั้นนั้นล่ะเดี๋ยวก็จะคุยกับเขาดอก
อืมแล้วเพราะว่าอัน ตอนนั้นว่าจะขายเขาเลยว่าเอาไว้นี่ล่ะเพื่อผมอยากขี่ไปหันไปหนีว่าซั่น ก็เลยว่า เอาไว้หัน ฮะ บ่ได้มันรถห่างได้รถเขาเขามาขี่พวกนี้เขามีเงินซื้อ
บ่แม่นรถห้างรถล้านมันบ่ว่าสัญญาว่า
บ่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 รถรถเจ้าของ
รถล้าน รถล้านคุณบ่ว่าจังซี่
เออรถเจ้าของขี่นั่นล่ะรถเจ้าของขี่นี่ล่ะ
แล้วว่า เออหมายความว่ารถล้านคุณบ่แล้วว่าจังซั่น
บ่รถ
แล้วมัน
รถเจ้าของขี่เพิ่นมันรถล้าน
เออ เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะบอกเขาให้ดอกบ่ยากดอกแต่ว่า
เออ
เขากันเขาว่าขายเขาก็ เขาว่าเขาก็สิอยากซอดอยู่เขาก็สิอยากขายคือเบิ่งทรงเดียว เขาว่า
โอ้มันผู้ใดดอกว่าสอดข่อยตัดข่อยข่อยสอดแย่งสอดจะมาลงทุนลงทุนละที่เขาว่า
ซอดกันใหม่ดิจี้เขาได้เดี๋ยวนี้โอ้ตัวจักสิกินหยังอยู่ผู้เดียวมื้อนี้
เอาเป็นได้
โอ้ยมันพากันไปเที่ยวไสดอก เที่ยวงานสุเหร่าสิได้บุ
ไปก็ไป
แปะก็มีก็วีไปทำการซ้ำซึ่งกับเจ้าของบ้านเนี่ยเราไปเบิดยังคอยเฝ้าเฮียน งานแขกงานแขก
เอาเรื่องสั่งเลยที
เออเดี๋ยวบอกให้บ่ยากดอก
เอาซ้ำนี่ล่ะ
เหลืองแล้ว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  โอ้ยอย่างเนาะปองแปงปองแปงมาเนาะเออ อยู่บ้านเรา ยามหนาวก็หนาวก็เดียวได้ นั่งกองไฟ ว่ามันหนาวเลยฮ้อนฮ้อนตอนอยากเขาจี้ มันไม่ได้เข้ากันกับบรรยากาศเลยอากาศแนวเนี่ยมันอากาศนะอากาศฮ้อนมันมันอากาศหนาว มาเด้อมากินข้าวจี้ สุกบ่เนาะไฟคือดับเนาะอีพ่ออีแม่เอ้ย ยุ่งกับพ่อยุ่ง ข่อยสิไล่สดพร้อมกันสองเครื่องนี่ถาเบิ่งเด้อ ปาบ มาเด้อมากินข้าวเจี๊ยมาเด้อ อ่า แซ่บ อืม หอมแซ่บ อืม จังกินหยังไว้แต่ละมือ มือไหนก็หมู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 ปลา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  จนสิออกเหงือกก็แห้งหรอ ข้าวจี่มันกินบ่เบื่อมันแซ่บ มาเด้อมาเด้อ โอ้ยยุงขบ ยุงหลายบ่โล แม่ยังอีก แม่ยังสู้อย่าเฝ้า อย่าเฝ้ากินกันเด้อ หาแว่นตาก่อนเนี่ยบ่เห็นหมู โอ้ยตกใส่กองไฟซะละไก่หลาย กำลังเหลือง มันจะสุกบ่เดี๋ยวนี่ทานเบิด แซ่บ ข้าวจี้นี่กินได้ซุมื้อได้เนาะ บ่มักไข่ ข้าวจี้ยังสิละแซ่บแล้วไอ้บ่มักไข่ บ่ค่อยกินไข่เหลือง มาเด้อพี่แพ้กินข้าวจี้ เอิ้นอาซอกินข้าวจี้กันมาเด้อพี่แพ้ อ้อยมานั่งกินข้าวจี้อ่างหมูก็อยากอายอยู่เด้อ อืมอืมอืม เอาปลาแดกมาจำ จำปลาแดก ถ้วยก็เอามาจากรีสอร์ทในละเด้อนี่ <laughs> แต่เมื่อตรุษจีนหมดแล้วได้ขึ้นอยู่ <laughs> เจ้าของเพิ่นก็อยู่นี่
Daddy ได้สมุดมาเอามาทดเลข คุยกับใคร
มาทางนี้
โอ้โหคนดูหนึ่งล้านคน
มันอยู่เยอะไหม
เยอะ What is this? มันคือปลาร้าใช่ไหมหรือว่าปลาเค็ม
ไปดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ แม่ซื้อลูกชิ้นมาให้
ป้าเอาขึ้นดิ จะขางลูกชิ้น
ไปหาอีกได้ไหม
เออแนวกินมาเร็วแนวกินมาเร็ว ได้หยังมาเบิ่งดู เป็นไดเป็นได เป็นไดเป็นได อืม
แมวข้าวแมวมากิน
เป็นได
ก็แล้วแต่
เมียเขาหักเมียเขาหักซื้อของมาฝาก
แม่จะ
เป็นได สุดที่รักเป็นได
แม่จะไปรักเขา
อืม
ไปเอาน้ำส้มมาคน
เมียซื้อของมาฝาก สุดที่รักซื้อของมาฝาก
แม่อย่าลืมสามผ้าเด้อ
โอ้ยบักพริกกับว่าให้ แม่ค้าคือขีตานี่บักพริกเถอะเนาะ
เขาไม่ได้ขายเอ๊ะ
ให้ตั้งกระลำปีก็บักแตงบักแตงให้มาสองเปียกโอ้ย ไปเอาเด้ออยู่หน้าคุกขาจนมันหลายบักแตงนี่
แม่ถังสีห้า
เอาไปล้างรถมาเลยเป็นล้างมาไปวะ อืม อืมอืมอืม เฮีย เฮียเฮีย เมียซื้อมาฝาก ที่แรกวันสิได้กินข้าวจี้ ซื่อๆบ่แมน คนสวยซื้อมาให้ สงสัยต้องได้รางวัล เดี๋ยวเฮียจัดให้ หกดอก เอาไปหกเลย ลูกสิ้นลูกสิ้นลูกสิ้นงานวัด ต้องมาย่างไหมถ้าสันกินบ่ได้มันบ่สุก มันบ่สุกเบาแห้งบ่ได้คนหัวจักกัน เออ สวยไปนี่ บ่คืออะไรเด้อพี่แพ้เอาแล้ว แต่เมื่อตุ๊ดจีน <laughs> เจ้าของเดียนแล้ว พี่แพ้
ใช่ใช่
แพ้รีสอร์ทนี่ เจ้าของรีสอร์ท นี่ คนนี้พี่แพ้ พี่แพ้คนสวย โอ้ยขวมขวมขวม
เหม็นจังเลยอ่ะ
ซอใหญ่ซอใหญ่ หน่อยเอ้ยหน่อย เพจไหมเนี่ยว่าไผเบิ่งให้อายจักคนเด้อขับไปเบิ่งให้แหน่พุ่นเปิดไว้พุ่นไปเบิ่งแหน่เบิ่งแต่ส่องนี่หลายอายเขาไปเบิ่งให้แหน่ ได้สดอยู่สองเพจเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งให้แหน่ฟังพุ่นไปเบิ่งให้แหน่ บันซ่าพามวลน่ะบ่มีคนเบิ่งจักคนไปแหน่ ไปเป็นประธานเปิดให้จักบาทแหน่ ขอบคุณครับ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  มาเด้อกินข้าวจี
แม่กินลูกชิ้นไหมลูก เอาข้าวมากินข้าวที่โต๊ะอยู่เลย
เอา ลูกชิ้นนี่ซื้อมากินเองหรือซื้อมาฝาก ซื้อมากินเองเหรอ
Yeah.
มาเอาห้องสู้หนีเลยบุ้ย
เพราะเขาย่างมันพูดจะย่างอีกทำไมอ่ะ
เอาตกลงซื้อมากินเองเหรอ
Yeah.
เอาไม่ได้ซื้อมาฝากพ่อเหรอมาเอาห้องสู้หนีเลยบุ้ยอุ้ยเด็กหน่อยม้วน
Yeah.
อ่ะเอาดิ เฮ้ย
พูดเล่น
ตกนะ
ไม่เข่า
โอ้ สิกินข้าวได้ไปน้องบ้านนี้ สิลง
ซึ่งเราว่าเขาจี
ทางในวัฒนสุข เกลือไหนไปขอนะพี่เมิดไปซื้อบ่ได้ร้านบ่มี ว่าจะไปซื้อน้ำส้ม
มาสิเอาในอีตอยมากเขาก็เริ่มเลยจะเอาน้ำมันมาจาก
อันนั้นแป๊บน้ำพี่เมิดมาถุงหนึ่งสิซื้อแค่เราเมื่อวานมาก้อนในเอือนเนอะ เกลือบ่มี
ใส่
เด
แม่มานี่มานี่แม่ใส่
เด เดซื้อเกลือกินกับเขาเลยเด้อ
ใส่เป็นเหรอ
ยูใส่เป็นเด็ก
เงินยังอยู่เอาไว้ซื้อเลขมืออื่น
นี่เขา
ไว้จะซื้อสองเจ็ดศูนย์น่ะล่ะระวังกันบ่ถือ ครับขอลงไว้ซ้ำนี่ก็เด้อครับขอบคุญขอบคุณเด้อครับ เรามาเบิ่ง
เอามาแห่
ผมเนาะครับเนาะ
ตอนพรุ่งนี้ค่อยใส่นี่มันมืดมันมองไม่เห็น
มาให้กำลังแรงใจ ขอบคุณครับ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 